วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสัญญาครับ เรื่องสัญญาสำคัญยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
Wow.
ไป ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม เรื่องสัญญางานเนี่ยเป็นประเด็นมากๆนะครับ เพราะว่าคนไทยเราอ่ะเป็นคนขี้เกรงใจครับ ใจอ่อน ไม่กล้าทำสัญญา ไม่กล้าทวงสัญญา ไม่กล้าอ่านสัญญาแบบกลัวเขาจะหาว่าเราอ่ะไม่ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งตรงเนี้ยจะทำให้เราลำบากในภายหลังได้นะครับผม เพราะว่าการไม่มีสัญญาเนี่ยมันหมายความว่าเขาก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบเรา ซึ่งในทางกลับกันเราก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบเขา แต่จริงๆแล้วอ่ะการทำงานอ่ะเราอ่ะอยากให้เขารับผิดชอบเรา เพราะว่างานมันไม่ได้หาง่ายครับ การที่เราจะไปรับเงินสดนู่นนี่นั่นได้เงินเยอะกว่าจริงอะไรอย่างเงี้ยไปดูตามคนอื่นเขาอ่ะ มันมีรายละเอียดอยู่ในนั้นนะครับ เขาอาจจะไม่มีงานทุกวันก็ได้ โดยเฉลี่ยแล้วอ่ะบางทีเราอาจจะทำงานประจำได้งานถี่กว่าเขา รายได้เราอาจจะมากกว่าเขาก็ได้ มันเป็นเขาเรียกว่า connection ของแต่ละคนนะครับ มันไม่แน่ไม่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีงานประจำเราควรจะมีสัญญางานนะครับ เพื่อป้องกันตัวเรานะครับผม สัญญางานมีข้อดีนะครับสำหรับคนขับรถนะ อย่างแรกเลยคุณจะได้ความมั่นคงนะครับ ก็คือแน่นอนเลยว่าเขาจะไม่ทิ้งเราในระยะสัญญาก็คือสัญญา สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี หก ปี อะไรแบบนี้นะครับผม ก็เท่ากับว่าเราจะมีงานทำไปยาวๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำแต่งานอย่างเดียวเลย แล้วในสัญญานั้นน่ะยังจะมีรายละเอียดอีกก็คือ ระเบียบการทำงาน ระเบียบการแต่งกาย ระเบียบการลางาน และที่สำคัญก็คือการจ่ายเงิน เขาจ่ายเงินให้เราอย่างไง ทุกวันที่เท่าไหร่ เขาหักเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ มันจะชัดเจนครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ย มันทำให้เราค่อนข้างที่จะทำงานด้วยความสบายใจ ว่าเออเฮ้ย เราทำงานไปนะ เราจะได้มีงานทำนะ เราทำตามอย่างนี้ไม่มีผิดกฎไม่มีอะไร เราจะได้รายได้อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะทำงานแล้วมันจะสบายใจครับ แล้วมันจะเข้าใจง่าย ส่วนบริษัทจริงๆแล้วในทางกลับกันนะครับ บริษัทเขาก็ได้ข้อดีจากสัญญานี้เช่นกันนะครับผม อย่างแรกเลยบริษัทจะได้ความมั่นคงทางการทำงานนะครับ ก็คือลูกน้องเราก็จะอยู่จนครบสัญญา อันนี้ข้อแรกสำคัญนะครับ ข้อที่สองก็คือมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น หรือมีความเสียหายในการทำงานเนี่ย เขาก็จะมีข้อกฎหมายในการป้องกันตัวนะครับ บางทีเอายาเสพติดขึ้นรถเอ่ย ไปทะเลาะวิวาทเอ่ย ขับรถไปชนคนอื่นเอ่ย เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นการทำผิดอื่นๆน่ะ ก็จะมีข้อกฎหมายตรงเนี้ยเอาไว้คุ้มครองบริษัทเช่นกันครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วอ่ะสัญญามีประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ เป็นความสัมพันธ์แบบวินวิน เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานกับบริษัทไหนก็ตามนะครับ ถามหาสัญญาเลยครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ถามหาสัญญา เพราะว่าผมดูจากหลายๆคนที่ติดต่อเข้ามาเนี่ย บางทีไปทำงานบริษัทอื่นมาแล้วนะครับ ผมไม่ขอเอ่ยนะครับ บางทีก็ไม่ได้รับเงินนะครับ บางทีก็ไม่มีงาน คือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเป็นรถสแปร์อะไรอย่างเงี้ย สำคัญนะครับ คุณควรจะมีสัญญางานนะ แล้วสำหรับเพื่อนๆเนี่ย ผมอยากรู้นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆวิ่งอยู่บริษัทไหนกันบ้าง แล้วบริษัทนั้นมีสัญญาไหม สัญญาเป็นยังไงนะครับ รบกวนคอมเมนต์นะครับ กดคอมเมนต์แล้วก็แชร์ประสบการณ์เอาไว้ด้านข้างล่างได้เลยนะครับ เพื่อให้คนที่เขาอยากเข้าวงการคนอื่นๆเขาได้เข้าไปศึกษาหาข้อมูลก่อนที่จะเข้ามาทำนะครับผม และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ครับ ที่คุณอยากจะกดเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ